นะแล้วก็มีคาดแดงกับขาวนะครับ แล้วก็อันนี้สีพื้นเป็นสี navy อ่ะสีน้ำเงินเข้มๆ สีกรมท่านะครับ กรมท่า แล้วก็มีคาดแดงขาวเช่นกันนะครับ ซึ่ง เรายังไม่ถามหลานว่า ชอบสีไหนเลือกหนึ่งใบอะไรเงี้ย <laughs> เราอยากดูของจริงก่อนเพื่อที่เราจะได้เลือก
สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการเสื้อผ้าหน้าเนสทางช่องใจอารีและ108 Share นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋าสะพายข้างขนาดเล็ก ยี่ห้อ Freitag นะครับ ไม่ใช่ยี่ห้อ Freitag แบบเลียนแบบทรง Freitag อ่ะ ออกเสียงถูกไหมอีแบรนด์เนี้ยอีแบรนด์เนี้ยแบบว่าไม่มีทางที่จะสะกดถูกเลยอะถ้าไม่ท่องจำอะนะอ่ะมันเป็นแบบเลียนแบบมานะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็แอบอยากได้ Freitag อยู่นะครับ ทรงมันจะเป็นประมาณนี้นะลืมพูดอุตส่าห์สะพายมาให้ดูแล้ว ก่อนหน้านี้เราก็อยากได้มาสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วคราวนี้มันก็ เราก็หมดความอยากได้ไปใช่ไหมแล้วอีขนมคิทแคทอ่ะมันก็มาจัดโปรโมชั่นแถม ไม่ใช่แถมแลกซื้อ คือเขาชอบพูดแบบติดตลกกันว่าซื้อกระเป๋าแถมคิทแคทอะไรเงี้ยเนาะมันจะมี 2 เซต มีซื้อกระเป๋าแถมคิทแคทกับซื้อไมโครโฟนแถมคิทแคทอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเราก็แบบอู้อยากได้อะไรเงี้ย เพราะว่ามันเท่าไหร่วะ 265 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ซึ่ง มันได้มาประมาณแบบสาขาละ 3 ใบอะสาขาละ 3 ชุดนะครับตอนแรกเราก็เห็นแล้วแหละไปซื้อของพอดีเราเห็นเลยอยู่ข้างหลังแคชเชียร์อะไรเงี้ย เราก็แบบ ซื้อดีไม่น่าอะไรเงี้ยกลับบ้านอ่ะแล้วมันเป็นกระแสมากใน TikTok นะครับโดน TikTok ป้ายยาอีกแล้วนะระหว่างนี้เราแกะรอจะได้ไม่เสียเวลา มันเป็นกระแสมากใน TikTok นะครับ แล้วคราวนี้รู้ตัวช้าไปนะ กว่าจะแบบตัดสินใจว่า อุ๊ย ซื้อดีกว่าอะไรเงี้ย ก็หมดไปแล้วจ้ะ <laughs> เราก็เลยแบบไม่ยอมรอบนี้ฉันจะต้องซื้อให้ได้ แต่ว่าไม่ได้จะไปซื้ออี Freitag ใบละหมื่นนะ <laughs> ก็ซื้ออีทรงเลียนแบบไปนี่แหละนะครับ เพราะว่าไม่ได้จะเอามาใช้จริงจังอะไร เพราะว่าถ้าใช้จริงจังก็ใช้ The North Face อันนี้ก็ได้นะครับ ไม่รู้จริงหรือเปล่ามีคนให้มาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมาใช้ ขำๆใช้แบบสลับสับเปลี่ยนกันอะไรเงี้ยเนาะให้ใบนี้มันแบบ ไม่ต้องทำงานหนักมากอะไรเงี้ย อ่ะ มันเป็นทรงแบบนี้ครับ สั่งมา2ใบก็คือจะเอามาให้หลานชายด้วยนะฮะซึ่งกำลังเป็นแบบเด็กแว้นๆอยู่พอดีอะไรเงี้ยน่าจะชอบนะฮะก็อันนี้จะเป็นสีพื้นเป็นสีเทานะแล้วก็มีคาดแดงกับขาวนะครับแล้วก็อันนี้สีพื้นเป็นสีเนวี่อ่ะสีน้ำเงินเข้มๆสีกรมท่านะครับกรมท่าแล้วก็มีคาดแดงขาวเช่นกันนะครับซึ่ง เรายังไม่ถามหลานว่า ชอบสีไหนเลือก1ใบอะไรเงี้ย <laughs> เราอยากดูของจริงก่อนเพื่อที่เราจะได้เลือกสีที่เรารู้สึกว่ามันสวยก่อนอะไรเงี้ยแล้วตากล้องว่าสีไหนสวย เหรอ <laughs> ก็สวยทั้งสองเนาะอ่ะเดี๋ยวลองเอามาให้ดู มันแจ่มเกินเหรออ๋อ อ่ะเดี๋ยวลองสะพายให้ดูนะครับ
ออกไปเลยของเก่า
<laughs>
ของเก่าออกไป
อ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่ามันเป็นหน้าตาไงอันนี้คือชื่อยี่ห้อราคาก่อนลืมพูดราคาราคาอยู่ที่ นี่ <laughs> จำไม่ได้ไม่ถึง200นะครับ200มีทอนนะยังไม่รวมส่งนะ ถ้าอยากคุ้มก็สั่งมาหลายๆใบนะครับ <laughs> แต่ว่าถ้าหลายใบจริงๆมันก็จะแพงขึ้นนะเพราะว่ามันน้ำหนักเยอะขึ้นใช่ไหม อ่ะโอเคมันจะมี2ช่องนะครับอันนี้คือช่องใหญ่ อันนี้ก็จะแบบเปิดลำบากนิดนึงเนาะเพราะว่ามันจะมีฝาปิดตรงนี้ใช่ไหมเป็นผ้าหนามนะครับนี่ตีนตุ๊กแกอย่างนี้แควกนะครับมีซิป เหมือนดูในตัวอย่างมันไม่มีซิปข้างในนะครับสงสัยเขาปรับปรุงให้มันมีซึ่งก็ดีแล้วนะฮะเพราะว่าถ้าไม่มีเลยก็ ซิปใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็มีข้างหลังด้วยอันนี้ก็เอาไว้แบบหยิบของ เร็วๆอะไรเงี้ยนะครับไม่ต้องเปิด ฝาข้างบนขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ถ้าจะไป search นะครับถ้าจะไป search เอง <laughs> ไปค้นน่ะ
เปิด
ก็คือให้ใส่คำค้นว่ากระเป๋าสะพายข้าง ผ้าใบรถสิบล้ออะไรประมาณนี้กระเป๋าผ้าใบรถสิบล้อจริง <laughs> เพราะว่าเขาชอบแซวกันอียี่ห้อแบบดั้งเดิมอ่ะยี่ห้อ original ของแท้อี Freitag อ่ะ
คือจังคนไปเก็บค่าอันนี้เลยค่านี้
ค่านี่ <laughs> เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นแบบแว้นๆอะไรอย่างงี้แว้นๆนิดนึงแต่ว่ามันก็โอเคอ่ะมันก็ดีกว่าแบบกระเป๋าเป้ใบใหญ่ๆบางทีเรามีของ 2-3 ชิ้นมีมือถือกุญแจรถกระเป๋าตังค์อะไรเงี้ยมันแค่3ชิ้นมันก็ สะพายเป้มันก็ไม่ใช่อะไรประมาณนั้นนะฮะโอเค ก็สวยอยู่เนาะสรุปเราเอาสีนี้เหรอ เราให้เลือกละหลานเลือกแล้วกัน <laughs> แล้วพอหลานเลือกสีไหนไปก็แสดงว่าสีที่เหลือน่ะสมควรเหมาะสมกับเรานะโอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แหละ <laughs> อีคิทแคทให้มันน้อยดีนักไม่ได้กินกูหรอก หาเองเลยจ้า Shopee นะครับ นึกไม่ออกบอกไม่ถูก ปรึกษา Shopee ได้นะฮะ200 บาทมีทอนถูกกว่า ประหยัดกว่า KitKat ตั้งเยอะแยะ ไม่ต้องเอา KitKat มากินด้วย แต่ว่าถ้าได้ KitKat ก็ดีนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ เออไหนๆก็ไหนๆแล้วมันแกะได้ไม่ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวสะพายสีน้ำเงินให้ดูด้วย สีเนี่ย คือเนื่องจากว่ามันเป็นใบเล็ก บอกเหตุผลของการเลือกสีก่อนว่าทำไมเอาสีที่มันค่อนข้างสด จริงๆมันมีสดกว่านี้ด้วยนะ มีเหลืองมีเขียวอะไรอย่างนี้ด้วยนะ เออทำไมต้องเอาสีค่อนข้างสด เพราะว่ามันใบเล็กนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันแบบ match เข้ากับเสื้อผ้าทุกสีอะไรเงี้ย เออ ก็อาจจะต้องใส่เสื้อผ้าสีพื้นๆนิดนึง ไม่ใช่แบบเป็นธงชาติอย่างเงี้ย <laughs> เสื้อแดงอะไรเงี้ย แต่ว่าช่วงนี้เราใส่เสื้อสีเสื้อตามวันนะ วันนี้มันวันอาทิตย์ก็เป็นสีแดงอะไรเงี้ย ก็เลยใส่สีแดงไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็สวยดีเนาะ แล้วแต่ชอบนะครับ โอเค อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ ถ้าชอบเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์ ใช่กดแชร์ แชร์ Subscribe นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ